กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับเลขน้ำตาเทียนนะครับ เลขน้ำตาเทียนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก8หลัก1หลัก6หลัก8หลัก1หลัก6นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชมจับคู่นะครับ81 84 85 86 11 14 15 16 61 64 65 66คัดมาแล้วนะครับ15 85 66 64เลขชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชม281 284 285 411 414 415 361 364 365 131 134 135 134 364 285 415นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขน้ำตาเทียนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแอดใบเขียวแอดนะครับ แอดใบเขียวแอดนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีมีโชคนะครับ32 33 34 35 32 33 34 35นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดใบเขียวแอดนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ภิรดานะครับบุญนีบารมีปู่นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งลูดนะครับให้หลัก4นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ4งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมจับคู่นะครับ40 43 03 40 43 03นะครับ3ตัวนะครับเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม403 403 403นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคหมานหมานเฮงเฮงทุกท่านนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ